สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Pokemon Legends Arceus นะครับผม วันนี้นะครับจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมก็คือว่าเดี๋ยวผม จะพาเพื่อนๆไปเปลี่ยนฟอร์มเจ้า ลูเกียกับเจ้า Dialga กันนะครับผม โอเค ก็หลังจากเพื่อนๆจับเจ้า ลูเกียกับเจ้า Dialga แล้วนะครับผมมันสามารถเปลี่ยนฟอร์มของเจ้าโปเกมอน2ตัวนี้ได้ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนฟอร์มกันนะครับ ไป โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มที่เจ้าลูเกียก่อน ให้เพื่อนๆ warp ไปที่เมือง อาราบัสตานะครับผม island warp ไปเลยที่ map ที่2แคมป์ที่2สิ โอเค จากนั้นบินโลดไปที่แคมป์ ไป นู่น นี่ เราจะเจอกับหัวหน้าเผ่านะครับ หัวหน้าเผ่า ของสีชมพู โอเค ให้เพื่อนๆรับ quest ที่เขาได้เลย นี่ แล้วเพื่อนๆก็จะได้รับ quest ที่ 90 มา นั่นก็คือเขาจะให้เรา battle กับเขานะครับผม มา โหรู้สึกเพลงเพราะขึ้นด้วยเนาะ ไหนจะมีโปเกมอน อะไรรอเราอยู่ อ๋อโอเค <laughs> เอาเกียร์มาก่อนเลย อ๋อนี่3 รุม 1เหรอ โอเคได้อยู่ จัดไปก่อน1ตัว อุ้ย Quick Attack คือตอนนี้คือเราอัพ เจ้าสองตัวเนี้ยแบบเต็มแล้วอะของผมอะนะเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวก่อน เอ้ยไม่ใช่ ไปเอาตัวนู้น เอาควาเทลไม่ใช้หางฟาดไป อันนี้เหรอเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวดีกว่า สลับโปเกมอน โซโลอาร์ส โซโลอาร์สร่างนี้คือแบบ แจ่มแมวมากเลยอย่างสวย โอเค เก็บท่าไปในตัวด้วย เรียบร้อย นี่หลังจากนั้นเราก็จะได้ไอเทมมา1ชิ้น นี่ครับผม ก็คือเนี่ยมันบอกว่าเมื่อใช้กับ Palkia มันจะทำให้โปเกมอนนะ Change Form เพิ่มพลังแล้วก็แบบเปลี่ยนแบบเดี๋ยวเรามาดู status ว่ามันเพิ่มเยอะไหมมันอะไรอย่างเงี้ย เรียบร้อย โอ้เราก็ได้นี่ ไป quest ที่2ต่อทุกคน warp มาตรงนี้ โอเคครับผมส่วนเจ้า Dialga นะครับผม ให้เพื่อนๆนะครับ warp มาที่เมือง แครมสันนะครับผม อันนี้ผมยังไม่ได้เปิดแคมป์เลยเมืองนี้ หลังจากนั้นก็นี่ให้เพื่อนๆ warp มาตรงนี้เลยใกล้สุดละ เดี๋ยวนะ โอเค ผิดทาง ไม่ใช่ตรงนี้นะ โอเคนี่ หัวหน้าแคนสีน้ำเงินเขาก็จะรอเราอยู่ คุยกับเขาเลย Good timing อยากได้ชุดนี้อ่ะ อย่างสวยเลย โอเคเราก็จะได้ quest ที่ 89 มา battle เขาบอกให้ battle กับเขา Diamond Clan อ๋อ 3-1 เหมือนเดิม โอ้ยนี่เราแพ้นะเนี่ย เดี๋ยวเรา โอ้ อุ้ย เราไม่มีตัวสู้ได้เลยจริงๆเหรอเนี่ย ว้าว โอเค ธาตุพืชก็โดนไปสิ อันนี้ธาตุมืดใช่ไหม ตีเบามาก ธาตุพืชกับธาตุน้ำ โอ้ ตียับยับ มีอีกไหม ตายสิครับ ธาตุไฟมันแพ้ธาตุน้ำ เราก็ลืมนึกตรงนี้ไป เดี๋ยวนะ ธาตุน้ำ ธาตุมืดใช่ไหม ธาตุน้ำมันแพ้สายฟ้า โอ้ นี่เราไม่มีไฟติ้งอะเหรอ เอาตัวนี้มาก่อนก็ได้ Earth Power ไปแล้วกัน โอ้โห เวล65 ตีเวล32 เข้าแค่นี้เองเหรอ เอาเรื่อง นี่เราโดน ยำอยู่ฝ่ายเดียวเลยนะเนี่ย โอเค อ่ะไป ตูมอย่างแรง แรงแหละ โอเคหลังจากเมื่อชนะเพื่อนๆก็ได้อดัมแมนคริสตัลมานะครับ มา complete มาเรามาเปลี่ยนฟอร์มกันดีกว่า item นี่ item ที่เราได้มามันจะอยู่ใน key item นะครับ ก็ use ไปเลย นี่เปลี่ยนฟอร์มแล้ว แค่นี้เองเหรอ เอ้ยเดี๋ยวผมลืมให้ดู status เดี๋ยวผมขอให้ดู status ตอนนี้ก่อน เดี๋ยวปิดก่อน status โอเค ก็โอเคตอนนี้ก็เป็นใช่ไหม โอเคเดี๋ยวผมขึ้นรูปมาให้ดูเปรียบเทียบดีกว่า ก็ Palkia มาทีนี้ก็ use ฟิง โอเค เดี๋ยวเรามาดู stat ก่อน stat ของน้อง อุ้ย เหมือน stat จะไม่เพิ่มขึ้นนะ ใช่ไหมเหมือน stat จะไม่เพิ่มขึ้นนะ อะไรเปลี่ยนบ้างอะ move เปลี่ยนเหรอ move ก็ไม่เปลี่ยนนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูรูปลักษณ์ของน้องกันดีกว่า โอ้โห รู้สึกมันจะตัวใหญ่กว่าเดิมนะ เดี๋ยว เอาใหม่ เอาใหม่ เอาให้แบบห่างๆกันหน่อย เมื่อกี้มันอยู่ใกล้เกินไป โอ้เหมือนจะตัวโคตรใหญ่ขึ้นเลย ว้า โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ คลิปไกด์เปลี่ยนฟอร์มของเจ้า Dialga แล้วก็ Palkia นะครับผม คลิปหน้าจะเป็นไกด์ของอะไรนะครับผมอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย